จะดีกว่าไหม ถ้าเราสามารถแชร์ไฟล์การทำงานด้วยกันได้ ผ่านในหน้าเดียว ไฟล์จะใหญ่แค่ไหนก็ไม่หวั่น ยินดีต้อนรับสู่ Com เซเว่น for Business ผมชื่อเจเด็ดนะครับ วันนี้จะขออนุญาตมาแนะนำวิธีการทำงานร่วมกันที่สะดวกทำงานด้วยกันที่ไหนก็ได้ หลายหลายคนคงเคยเจอปัญหานะครับ ว่าเราไม่สามารถจะหาโฟลเดอร์เจอ หรือโดนลดขนาดของข้อมูล หรือแม้กระทั่งเราไม่สามารถอัปโหลดไฟล์ขนาดใหญ่ได้ ซึ่ง Object Storage Service ของ Alibaba Cloud จะช่วยเราแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับเพียงแค่อัปโหลดข้อมูลขึ้นคลาวด์คุณสามารถเป็นได้ทั้งผู้ใช้และผู้แชร์โฟลเดอร์ ไม่ว่าคุณและเพื่อนร่วมงานจะทำงานอยู่ด้วยกันคนละที่ แต่ก็ยังสามารถทำงานด้วยกันได้อย่างสะดวกง่ายดายเพียงแค่มีระบบอินเทอร์เน็ต และที่สำคัญสามารถใช้งานได้ทั้ง Mac และ Windows Object Storage Service ของ Alibaba Cloud สามารถอัปโหลดไฟล์ได้โดยมีขนาดใหญ่ที่สุดเมื่อเทียบกับเจ้าอื่นๆ โดยสามารถอัปโหลดไฟล์ได้มีขนาดใหญ่ถึง สี่สิบแปดจุดแปด เทราไบต์ ซึ่งถ้าเรานำมาอัปโหลดไฟล์วิดีโอขนาด แปด เค ก็สามารถอัปโหลดได้ในไฟล์เดียว โดยที่ไม่ลดทอนคุณภาพของไฟล์เลยครับ การแชร์ไฟล์งานให้เพื่อนร่วมงาน และผู้อื่นยังสามารถทำได้สะดวกมากครับ ไม่ว่าจะเป็นลิงก์ คิว อาร์ Code อีเมล หรือดูไฟล์งานด้วยกันผ่านทางโปรแกรม OSS Browser ก็สามารถทำได้เช่นกันครับ ซึ่งวิธีแชร์ไฟล์การทำงาน เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดูนะครับ นี่คือโปรแกรม OSS Browser ที่สามารถใช้ในการแชร์ไฟล์และโฟลเดอร์ผ่านทาง Bucket ของ Object Storage Service ของ Alibaba Cloud ได้นั่นเองครับ เมื่อต้องการอัปโหลดไฟล์เข้าไปยังแชร์โฟลเดอร์เพียงแค่เราเข้าไปใน Bucket ที่ต้องการ จากนั้นก็ลากชื่อไฟล์ จากใน Windows เข้าไปวางในโปรแกรม OSS Browser เพื่ออัปโหลดไฟล์ นอกจากนี้ถ้าหากต้องการอัปโหลดทั้งโฟลเดอร์ ก็ยังสามารถลากทั้งโฟลเดอร์เข้าไปวางในโปรแกรม OSS Browser เพื่อเป็นการอัปโหลดไฟล์ได้เช่นเดียวกัน โปรแกรมการทำงานของ OSS Browser สามารถทำงานได้อย่างรวดเร็ว โดยหน้าจอของโปรแกรม OSS Browser จะสามารถบอกให้ทราบถึงสถานภาพในการอัปโหลดไฟล์ได้อย่างรวดเร็ว หลังจากที่อัปโหลดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราสามารถกดที่ปุ่ม Address เพื่อแชร์ไฟล์ที่ต้องการออกไปได้โดยง่าย กดที่ปุ่ม Gen Link อีกหนึ่งครั้งครับ แล้วหลังจากนั้นก็สามารถกดปุ่ม Copy เพื่อส่งลิงก์ที่ต้องการนี้ไปทางระบบ ไลน์ หรือกดที่ปุ่มอีเมล เพื่อส่งข้อความนี้ไปยังอีเมล หรือจะใช้ คิว อาร์ ก็ได้เช่นกันครับ นอกจากระบบ Windows ที่สามารถใช้งานได้ ยังมีระบบ Mac โอ เอส ที่สามารถใช้งานร่วมกันได้ด้วยครับ เมื่อต้องการดาวน์โหลดไฟล์มาใช้งานในเครื่อง Mac เพียงแค่เราคลิกที่ปุ่มดาวน์โหลด ก็สามารถดาวน์โหลดข้อมูลลงมาใช้งานที่เครื่อง Mac ได้โดยง่ายครับ service นี้ราคาเริ่มต้นเพียงแค่ สี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อเดือน เพียงเท่านี้คุณก็สามารถทำงานด้วยกันกับเพื่อนร่วมงานได้ ไม่ว่าอยู่ที่ใดในโลกก็ตาม